นี่ครับ นี่ เจ็ดโมง เดี๋ยวเราไป วันนี้จะไปดูตลาดพระ ที่อยุธยา ดูว่ามีอะไรบ้าง น่าจะได้ของดีๆมาบ้างนะ เดี๋ยวได้อะไรมาเดี๋ยว เอามาให้ชมกันครับพี่ ตื่นเช้ามาก เสียงผมยังไม่ตื่นเลย หน้าตาก็ยังไม่ตื่น อยากไปมาสักพักหนึ่งแล้วครับ ไม่มีโอกาสได้ไป วันนี้หยุดงานพอดีวันพุธ ไปนะครับ อยุธยา ถึงแล้วนะครับ ยังไม่ตื่นเลย ถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันเรื่อง ตลาดนัดพระเครื่อง The Sky นะที่อยุธยา ก็ถ้าเกิดใครจะไปนะก็ต้องออกแต่เช้าหน่อยถ้าเกิดอยู่กรุงเทพก็ออกแต่เช้าหน่อยเพราะว่าผมไปถึงนู่นประมาณเจ็ดโมงครึ่งนี่ก็คือ ร้านเปิดกันเต็มแล้วนะเต็มแล้วคนเยอะมากๆก็คือ ส่วนมากเนี่ยพระที่เจอก็จะเป็นพระเก่า พระเก่าพระใหม่ค้าค้ากันไป แต่ที่พิเศษกว่าที่อื่นก็คือ The Sky เนี่ยอยู่อยุธยาแน่นอนต้องมีพระเครื่องหลวงพ่อรวย เยอะกว่าที่อื่น ก็จะมีทั้งร้านประจำนะที่มีตู้อยู่ที่ The Sky เลยแล้วก็ ร้านขาจรที่มาเฉพาะวันนัดรู้สึกว่าตอนนี้วันนัดจะมีแค่วันพุธนะครับ ก็ถ้าใครจะไปก็ต้องออกกันแต่เช้าหน่อย วันนี้สำหรับผมก็ไม่ได้มีการเช่าซื้อหรือ ไม่มีผลงานอะไรเลยครับ ก็คือไม่ได้เช่าอะไรกลับมาเลย ก็ไปเพื่อเรียนรู้แล้วก็ เอามาบอกต่อพี่น้องเผื่อใครอยากจะ ลองเดินตลาดนัดพระเครื่องนะ ลองเดินสนามพระดู เผื่อจะได้อะไรที่มัน ค่อนข้างฟุก แต่ผมแนะนำนะ ยุคนี้สมัยนี้ก็คือยุคอินเทอร์เน็ตยุค สี่จี ห้าจี แล้ว มันไม่มีคำว่าฟุกครับ มีแต่ความพยายาม คือถ้าใครพยายาม ใครเก่ง ใครแม่น แน่นอนคุณ ผมว่าคุณมีกำไรแน่นอนสำหรับคนที่ค้าขายนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ดูเป็นความรู้ครับ ยังไงก็ฝากเพจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ